มิเตอร์อ่ะ ทำไมอ่ะโกงประชาชนอย่างนี้อ่ะลุง เนี่ยร้อยสิบเอ็ดบาทร้อยสิบร้อยร้อยหนึ่งบาทแล้วว่า คืออะไรอ่ะลุง ลุงไม่ได้นะโกงมิเตอร์คนไทยเปล่าวะ คือหนูมาเนี่ยคือนี่หนูถ่ายไว้เก็บตลอดทางนะลุงรู้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งถ่ายนะ คือโกงกันน่ะ เนี่ยดูนะคะทะเบียนรถนี้นะคะโกงนะคะทำมิเตอร์ค่ะนี่ลุงคนนี้ค่ะ ดูได้เลยค่ะ มิเตอร์อ่ะ ทำไมอ่ะโกงประชาชนอย่างนี้อ่ะลุง เนี่ยร้อยสิบเอ็ดบาทร้อยสิบร้อยร้อยหนึ่งบาทแล้วว่า คืออะไรอ่ะลุง ลุงไม่ได้นะโกงมิเตอร์คนไทยเปล่าวะ คือหนูมาเนี่ยคือนี่หนูถ่ายไว้เก็บตลอดทางนะลุงรู้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งถ่ายนะ คือโกงกันน่ะ เนี่ยดูนะคะทะเบียนรถนี้นะคะโกงนะคะทำมิเตอร์ค่ะนี่ลุงคนนี้ค่ะ ดูได้เลยค่ะ มิเตอร์อ่ะ ทำไมอ่ะโกงประชาชนอย่างนี้อ่ะลุง เนี่ยร้อยสิบเอ็ดบาทร้อยสิบร้อยร้อยหนึ่งบาทแล้วว่า คืออะไรอ่ะลุง ลุงไม่ได้นะโกงมิเตอร์คนไทยเปล่าวะ คือหนูมาเนี่ยคือนี่หนูถ่ายไว้เก็บตลอดทางนะลุงรู้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งถ่ายนะ คือโกงกันน่ะ เนี่ยดูนะคะทะเบียนรถนี้นะคะโกงนะคะทำมิเตอร์ค่ะนี่ลุงคนนี้ค่ะ ดูได้เลยค่ะ